สวัสดีวันพุธที่ 19 มกราคม 2565 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ตัวเดียวคันเน้นๆวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่เวลา ตีสองครึ่ง นะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ไปดูความพร้อม ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมวันนี้กันก่อนนะครับเลสเตอร์ซิตี้ของโรเจอร์นะครับ ก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ แผงหลัง 4 คนนะครับ มีมาร์คออเบตันนะครับ แล้วก็มีโชยุนซูนะครับ จับคู่เซนเตอร์กับยานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นลุคโทมัสนะครับ แดนกลางมียูริเตลิมันกับ ดูบริลฮอลนะครับ แนวรุกมีแฮร์รี่บรานนะครับ เจมส์แม็กดิสัน อาดามาลุกแมน หน้าเป้าวันนี้ใช้แพทสันดาก้านะครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ วันนี้ คอนเต้ก็มาในแผน 3-4-2-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอูโกโยริสนะครับ แผงหลังมีทางกังก้านะครับเดวิสันซานเชส แล้วก็เบนเดวิดนะครับ ส่วนแดนกลางครับ วันนี้ใช้เอมิสันโรโยนะครับ คู่กลางก็มีโอลิเวอร์สคิปนะปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก แล้วก็มีเซซิยองนะครับ แนวรุกมี โรเซลโซนะครับ ลูคัสมูล่า แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ ปัญหาของทั้ง 2 ทีมก็ มีพอๆกันนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะ สเปอร์ก็อิริกไดเออร์บาดเจ็บนะครับ ซองฮึงมินบาดเจ็บ คริสเตียนโรเมโรนี่ก็ยังเจ็บอยู่นะ ยังไม่ 100% นะครับ รวมไปถึงเลกิลอน ส่วนทางด้าน เลสเตอร์ซิตี้นะครับ โอ้โห ตัวเจ็บนี่บานเลย ทิโมธีคาสตานนะครับ เวสลีย์ฟูฟาน่า ริคาโด เปเรล่านะครับ และอันบัตทาน เจมี่วาร์ดี้ จอห์นนี่แวนเจ็บหมดเลยนะครับ ส่วนตัวที่ไปเล่นแอฟริกัน เนชั่นคัพก็มีพวกอามาตี้นะ วินเฟดเอนเดนี่นะครับ เคียนาโช นะนอมปาริส เมนดี้นะครับ พวกนี้ไปเล่นแอฟริกัน เนชั่นคัพนะ ก็ไปดู Head to Head นะครับ ย้อนหลังกันหน่อยนะ คู่นี้เจอกันมาต้องบอกว่าสูสี ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดเลยนะครับ ฟอร์มของเลสเตอร์ซิตี้ ล่าสุดก็เล่นไปเมื่อวันที่ 8 มกราคมนะครับ เอาชนะวัตฟอร์ดได้ 4-1 ในศึกฟุตบอล FA คัพนะ ส่วนในลีกนี่ ล่าสุดนี่เอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ 1-0 ถือว่าฟอร์มในลีก ถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับ เลสเตอร์ซิตี้ครับ โดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะ โปรแกรมนัดต่อไปจะเจอกับไบรตันนะส่วนทางด้านสเปอร์นะครับล่าสุดก็แพ้เชลซีนะ 0-1 คาบ้านนะครับในเกมคาราบาวครับนะตกรอบรองชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะก่อนหน้านั้นก็มีชนะมอร์แคมป์นะครับ 3-1 ใน FA ครับส่วนในลีกล่าสุดที่เล่นไว้ก็ชนะวัตฟอร์ดนะครับ 1-0 นะในการบุกไปเยือนโปรแกรมนัดต่อไปของสเปอร์จะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับเชลซีนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับตอนนี้สเปอร์อยู่ที่6นะครับ ลงเล่นไป18นัดก็เท่ากับเลสเตอร์เลยนะเพราะว่าทั้ง2ทีมนี้มีปัญหาในเกมบางเกมนะครับที่มีตัวผู้เล่นติดโควิดนะก็ต้องเลื่อนออกไปนะสเปอร์นี่มี33คะแนนนะครับอยู่ที่6ตามหลังอาร์เซนอล2แต้มถ้าวันนี้ชนะก็จะมี36คะแนนแซงหน้าอาร์เซนอลชั่วคราวนะครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่10นะครับก็มี25คะแนนจากการลงเล่น18นัดตามหลังอันดับที่9อย่างไบรตันอยู่4คะแนนถ้าวันนี้ชนะก็ยังไม่แซงไบรตันนะก็ผลงานเลสเตอร์ในบ้านปีนี้5นัดนะครับชนะ5เสมอ1แพ้3ยิงได้16เสียไป12ประตูส่วนสเปอร์ผลงานนอกบ้านปีนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยิงประตูได้น้อย8นัดนะครับชนะ3เสมอ2แพ้ถึง3ยิงได้7ประตูเสียไป10ประตูนะครับวันนี้เรทราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านสเปอร์เป็นต่อครึ่งลูกเลยนะเฮียมองดูแล้วว่าแพงนะเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเจอกันทีไรก็สูสีนะครับออกได้ทั้ง3หน้านะวันนี้อยากให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับเลสเตอร์ซิตี้เล่นต่อหน้าแฟนๆครับสู้แน่นอนนะวันนี้จัดไปครับจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้